ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะ นับจากวันที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้หรือเห็นคลิปวิดีโอนี้ภายใน 3 วันนับจากนี้คุณจะได้รับข่าวดี มีโอกาสว่าภายใน 3 วัน นับจากที่คุณดูคลิปนี้คุณจะได้รับสายนะได้รับโทรศัพท์นะคะ ว่าคุณได้รับงานได้รับเลือก สอบได้ สอบติด สอบผ่านนะแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้รับรางวัลอะไรบางอย่างภายใน 3 วันนี้ จะได้รับข่าวดีภายใน 3 วันนี้นับจากที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีโอกาสว่าอาจจะได้ในเรื่องของการงานอาจจะสอบติดสอบผ่านสอบได้นะหรือถ้าเกิดการเรียนก็แล้วแต่อาจจะเรียนจบก็ได้สอบได้สอบติดสอบผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะรวมไปถึง ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะ ถ้ามีการแข่งขันกันในเรื่องของธุรกิจก็มีโอกาสว่าคุณจะได้รับเลือกนะหรือลูกค้าจะเลือกคุณ มีโอกาสในลักษณะนี้และต้องบอกเลยในเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะได้รับโชคดีๆ ได้รับโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ได้รับรางวัลนะจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณกระทำมานะอาจจะได้รับรางวัลได้รับการชิงโชค คุณจะเป็นคนที่ได้รับโชคได้รับรางวัลได้รับรางวัลพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่าง